ลุยกันครับนี่บ่อบี ตรงนี้วันนี้เพิ่มเติมคือกำ วันนี้จะมีกำให้เล่นแล้ว รอดูกันครับ เดี๋ยวจะให้ทีมถ่ายให้ครับเย้
ปาร์ตี้โปรค่ะ คนไม่เยอะวันนี้คนน้อย อากาศอึมครึม ฝนจะตกหรือเปล่า
พากด้วยเดี๋ยววันนี้จะให้น้องครีมพากไปด้วยครับ ระวังนะเวลาสะบัดคัน
ใช่ พี่โจวันนี้ใจเย็นนะคะ
ครับผม
<laughs>
ผู้ติดตามช่วยได้หลัง9 โมงนะครับ แต่นั่งอยู่ด้านหลังนั่งได้
เราต้องถอยเราต้องถอย
แต่ ให้มา ช่วยนะนักตกปลาได้9 โมงนะครับ
อยู่หัวบ่อเลย แต่เมื่อวานเขาปล่อยปลาท้ายบ่อนะ
พร้อมแล้วตะโกนบอกด้วยนะครับ
100 กว่าตัว
พร้อมยังครับ เริ่มครับนะ
เริ่มแล้ว
นั่นไงอยู่ข้างไอ้นั่นแหละ
โอ้ ใครจะได้ก่อน โอ้ ฝั่งนู้นได้ก่อน ฝั่งนู้นขึ้นก่อนค่ะ โอ้ โอ้ ได้เปล่า
เดี๋ยวรอมันตื่นนี่
อ่ะ
เพ้นไปหน่อย
โอ้ ท้ายบ่อขึ้น ฝั่งนี้เงียบกริบ <laughs> เดี๋ยวได้วิ่งท้ายบ่อแน่ๆ ฝั่งนู้นขึ้น
ก็แม่งลงตรงนู้น100 กว่าตัว
โอ้ ท้ายบ่อเขาขึ้นกัน มีคนวิ่งไปท้ายบ่อแล้ว
นี่กุ้งโดดกุ้งโดด
<laughs> มีคนวิ่งไปแล้วเหรอ อ๋อ วิ่งมานี่ โอ้โอ้โอ้ระวัง
ไม่กินก็ย้ายอยู่ทำไม
อ้าว ไปไหนอ่ะ ไปโจวิ่งตามพี่โจ
ไปแล้วโจวิ่งไปแล้ว
ข้างหลังนะคะ
ไกลๆหน่อย
ได้ปลายังคะ
ได้แล้วครับตัวหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่ง มาลองถ่ายบ่อ
เฮีย ใจเย็นครับ อุ้ยมาแล้ว มาแล้ว
หลุด
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วปลาแม่งมากินแล้ว
มาแล้ว มันมาจากทางนู้นแล้ว มันอยู่ตรงนี้เฮียไม่เป็นไรเฮียเยอะไปเลย เอาสิหย่อนเลยเฮีย
อุ้ยพี่ต้อมได้ปลาข้างหลังค่ะ เขาวิ่งหน่อย ได้ปลาแล้วเหรอ ไปดูพี่โจโถเงียบกริบ นี่พี่ต้อมได้ปลาแล้ว ปลาพี่ต้อมใช่เปล่า
เซ็ตเอ้ยเซ็ตเอ้ยเต็ม
แซดเอ้ยเต็มปากนะ ใช่เปล่าใช่เปล่า โอ้แซดเอ้ยจริงด้วย แหม ไหนแซดเอ้ย หัวบอเริ่มขึ้นแล้ว
เสร็จเลยจ้ะเสร็จเลย
อืม
เปลี่ยนเหยื่อครับ
เก็บเหยื่อเหรอ
ใช่ เฮียโดนยัง
โอ้โห เฮียโดนหรือยัง น่าจะยัง <laughs> ฝั่งนู้นก็ขึ้นไม่ค่อยเยอะอ่ะ ขึ้นอยู่ 3-4ตัว
ใช่ใช่มันตื่น อยู่
โอ้ดูตรงนั้นสิกลางบ่อ โอ้ สองคนติดฝั่งนี้ สามคนติดฝั่งนี้ หัวบ่อค่ะ
400 โล ไม่รู้กี่ตัว ก็ประมาณ200-300 ตัว เป็นไงหลุมนี้เป็นไง หลุมนี้เป็นไง มึงไม่เอาไปเก็บอ่ะวางไว้นี่นะ หลุมนี้ดีอ่ะโจ ลองดูลองดู กัดดีไหมครับนะวันนี้ตรงนี้
ไม่โดนเลย
เอาเลย
คนอื่นเขามาเขาจั่วเอาจั่วเอา
เอา ผมก็นึกว่าน้ารวยแล้ว
นั่งอยู่เป็นประธานในเขาอยู่ไง
นี่กินข้าวกันครับเหนื่อยเหนื่อย การร้อนครับ กินเต็มดีกว่าเฮีย เรียกว่าอะไรนะเตะลูกโทษใช่ไหม เตะลูกโทษอ๋อ วันนี้เฮียมาเตะลูกโทษครับ
ไหนวะปลา
เฮียเกี่ยว ผิดด้านมันน่ะ
ไหนวะ
หัวลงมันน่ะ
เอา
ชัดเลย
เอาละตั้งใจแล้ว
กระพง โอ้โหพงน้อยพงน้อยแน่นละกันตรงนั้นก็ได้เฮีย ลุย
ใจนี่ปล่อยกลับไปก่อนนะ
เอาเฮียไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวให้มันรถไม้หนึ่งเงียบ
เอาเฮียปลาตัวนี้เฮียเอาเปล่า
เอาเลย
เอาโอเค
เอาเป็นๆนะอย่าไปเลี้ยง
เอาเฮียต้องเอาไป
เอาไปเลี้ยงด้วย
เอาไปเลยครับเนี่ย
เออไม่ทันแล้ว
งั้นเดี๋ยวตาย
เกมมาปลา เอากระชังมากระชัง
เอาก็เพื่อกระจงไปเลี้ยงให้กระบง
เฮียส่วนใหญ่ก็ชอบเอาไปปรับน้ำเลี้ยงครับ
500 บาทใครสนมาเลย
แฟนคลับกูไปไหนหมดมาดูเนี่ยกระพงหมอครบเลย
กระพงเก๋าหมอได้ปลาเฮียวันนี้
ปลาอยู่นู่น
แฟนคลับกูไปไหนหมดกี้ที่ถามกูจัง นี่ครับผม
ครับพี่ต้อม
สุดยอด โอ้โห
ยอดครับ
โอ้โหไอ้เก๋านี่เก๋าแล้วนี่หมอโอ้โหครบเลยอ่ะสามสายพันธุ์
เก๋าด้วยครับ
เป็นไงโจ ไหวไหมไอ้กูเท่ามึงแล้ว
ผมไม่ฝันไม่
กูไปแอบเตะลูกโทษมา <laughs> เฮ้ยยากอยู่นะ กับปลาเก๋าสวยๆเก็บมา ลาด้วยภาพนี้ครับ ปาร์ตี้โป เก๋าหมอบุฟเฟ่
เอาผมถ่ายให้เปล่า
เป็นไรครับ วันนี้น้ากี่ตัวครับ
7 ตัวแล้วครับ
โอ้โหกินตัวนี้นะ ตัวนี้อย่างเดียวเลยนะวันนี้
มี ไอฮอกไอออกด้วยครับ
แอร์ออกด้วยนะ เยี่ยมครับ โอ้ยทำไมด้ามยาวจังไว้งัดเลยใช่ไหม
คันจิกครับคันจิก
ขันจิกเลย
เอาคันจิกมาเลยวันนี้พร้อมงัด
ครับผมคลิปนี้ก็จบที่เพียงเท่านี้ครับ วันนี้ปลากินท้ายบ่อดีมาก แต่ผมยืนหัวบ่อก็เลยโดนไม่กี่ตัว ก็ตีกระพาไปเตะลูกโทษไก่เกียร์ครับ สนุกครับวันนี้ ท้ายบ่อรวยกันยับเลย ไม่ได้เดินตามไป ครับผมกับบ่อปาร์ตี้โปทริปหน้าไม่มีเปิดเก็บตกครับทริปหน้าถมป่าลงอีก แล้วก็จะเปิด ตก เป็นทริปอีกเช่นเคยครับ กับปาร์ตี้โป ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ วันนี้ก็แอร์ออก แล้วก็ เหยื่อยางมาหน้าดินจะกินดีช่วงเช้าเลย ผมก็ได้จากเซตเอแล้วก็มีนานาก็สีวันนี้สีที่เด็ดมากคือสี ฟ้าฟ้า ฟ้าฟ้าเกล็ดเกล็ด กัดดีมากครับ รวมถึงเหยื่อยางด้วยนะแล้วก็แอร์ออกด้วย สุดยอดครับวันนี้ นะท่านใดที่อยากจะมาก็สีฟ้าครับ อะไรคอมเมนต์เลยตอนนี้โอเคครับ